สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ กำลังมาส่งอาจารย์เจี๊ยบที่สนามบิน ผมปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเขาโทรมาถามครับ เขาบอกว่าเขาไปคุยกับท่านท่านหนึ่งมานะครับบังเอิญคนที่เขารู้จักด้วยเนี่ยไปไปเจอกันโดยบังเอิญที่ร้านอาหารเขามาปรึกษาครับเขาบอกว่าเนี่ยทำธุรกิจมานะตอนนี้เนี่ยมีกำไรสะสมอยู่ประมาณยี่สิบล้าน จะทำยังไงดีอยากจะเลิกกิจการแล้วเพราะเจ๊งโควิดสามปีก็เจ๊งไปหมดแล้วอ่ะแต่ว่าไอ้กำไรสะสมเนี่ยก็เหลืออยู่เยอะมากเลยแล้วก็เงินก็เอาใช้ไปหมดแล้วนะ <laughs> เงินไม่มีแล้วแต่ว่าต้องเขารู้อยู่ว่าถ้าเกิดมีการเอากำไรสะสมออกไปก็ต้องจ่ายปันผลเนี่ยถ้าไปจ่ายปันผลเนี่ยเขาก็ต้องเสียภาษีหายจ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาก็ยังไม่มีอีกอ่ะเขาเหนื่อยใจมากเลยเขาก็เลยมาถามอาจารย์เจี๊ยบอะ ถามว่าเขาจะปิดได้ไหมมันจะต้องใช้เวลายังไงเห็นอาจารย์เจี๊ยบบอกว่ามันทันทีไม่ได้ด้วยใช่ไหมเพราะมันมีของเรื่องเงินที่ต้องจ่ายภาษีด้วยใช่ไหมและเรื่องของแวตด้วยใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
อ่าใช่ค่ะอาจารย์ก็คือว่ากรณีอยากปิดให้เราวางแผนก่อนนะคะว่าเราอยากจะปิดกิจการนะโดยเอางบการเงินของเรานะคะมานั่งดูก่อนว่ามันมีรายการสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนของเราค้างอยู่ในงบการเงินเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าอยากจะปิดแล้วปิดได้ทันทีนะคะเพราะว่ากรณีที่ปิดเราต้องมีการเคลียร์สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนก่อนค่ะ
อืม ครับที่เขาถามเนี่ยคือทุนนั่นแหละตัวกำไรสะสมมันมีเยอะมากเลยโดยทั่วไป เอ็ม อี ก็เอาไปใช้หมดกันหมดแล้วอะอาจารย์เจี๊ยบ
อ่ายังไงทุนมันก็ต้องมากับสินทรัพย์อยู่แล้วเนาะมันก็มาคู่กันค่ะซึ่งสินทรัพย์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าอยู่ในรูปแบบอะไรอีกนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งนี้อ่าเราโฟกัสไปที่ตัวกำไรสะสมก่อนซึ่งยี่สิบล้านไม่มีตังค์จ่ายอยู่แล้ว
เออไอ้ยคุณดูถูกเขาไปป่ะเขาไม่มีตังค์จ่าย
<laughs> เพราะว่า <laughs> ถามมา
อ๋อเขาตอบมาแล้วใช่ไหม
ค่ะก็
เออมันจ่ายเยอะนะมันจ่ายเยอะ
ก็สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสองล้านบาทไม่คือก็คือไม่อยากจะจ่ายในทันทีนะคะอาจารย์ตอนนี้เงินมันก็หายากอะเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ใครก็หาเงินยากหมดแหละฮะกิจการส่วนใหญ่ก็เจ๊งกันละนาวเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าในอนาคตในปลายปีหกห้านี่จะหนักกันอีกแค่ไหนเห็นดูหมอดูหมอดูตาทิพย์ก็บอกว่าจะหนักกันเนี่ยช่วงปลายปีหกห้าเนี่ยผมก็กังวลใจนะเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบอ่าแล้วอาจารย์เจี๊ยบจะแนะนำเขายังไงต่อ
ก็เลยแนะนำว่าเอ่อถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะจ่ายตัวเอ่อภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เกิดจากเงินปันผล
อืม
ทั้งหมดนะคะให้ใช้วิธีการทยอยจ่ายดีกว่า
ครับ
นะคะและพร้อมกันนั้นก็พยายามเคลียร์งบการเงินของตัวเองเนี่ยออกให้หมดทั้งสินทรัพย์หนี้สินถ้าเกิดมันมีค้างอยู่ในงบการเงิน
ครับ ครับ
ควบคู่กันไปด้วย แล้วก็ในส่วนของค่าทำบัญชีเนี่ยก็ให้ไปเคลียร์กับสำนักงานบัญชีว่าเมื่อรายการหรือ transaction ของตัวเองเนี่ยมันลดลง
ครับ
ขอเก็บเป็นการเหมาได้ไหม
อืม
นะคะเหมาเหมาเท่าไหร่เพราะว่ามีสำนักงานบางสำนักงานเหมือนกันที่สามารถที่จะเก็บเป็นราคาเหมาได้ไม่จะได้ไม่สูง
อืมเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีรายได้อยู่แล้ว
นะคะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นกิจการของตัวเองจดแวตด้วย
ครับ
เพราะถ้าเกิดจดแวตเนี่ยไม่ใช่จะเลิกก็เลิกได้ทันทีต้องดูว่ามีรายได้ต่ำกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทน่ะติดต่อกัน
อืม
สามปีแล้วหรือยังคือต้องไม่น้อยกว่าสามปีถึงจะเลิกแวดได้นะ
อืม ครับ
เพราะว่าคุณไปเลิกกิจการที่กรมพัฒน์ก็ได้เลิกแค่กรมพัฒน์แต่ชำระบัญชีไม่ได้เพราะว่ามันติดแวดอยู่
เผลอๆจะโดนสรรพากรตรวจสอบด้วยแหละว่าธุรกิจของคุณที่คุณจะเลิกเนี่ยมันคุณได้มีการชำระภาษีหรือทำบัญชีในการยื่นภาษีถูกต้องครบถ้วนไหมก็อาจจะโดนแจ็คพอตอีกอีกรอบหนึ่งด้วย
ค่ะก็คือยังไงคุณไปเลิกแวดคุณก็จะถูกเจ้าหน้าที่สรรพากรตรวจย้อนหลังอยู่แล้วว่าทำไมถึงเลิกแวดไม่มีรายได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เท่าที่เคยมีรายได้มาได้เสียภาษีไว้ครบถ้วนไหม
ครับ
ด้วยค่ะดังนั้นก็ให้เคลียร์งบการเงินของตัวเองก่อนจะดีกว่าค่ะไปแบบนี้แล้วก็ทยอยจ่ายเงินปันผลไปด้วย